เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda Civic นะครับ ปี เก้าสิบสอง Civic โฉม สี่ door กับราคาเบาๆ เพียง สองหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทนั่นเอง สองหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาทครับ รถเดิมๆบางๆ ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ภายในสะอาดสมบูรณ์ เกียร์ธรรมดา เข้าครบทุกเกียร์ หน้าต่างมือหมุนครับ ระบบไม่ซับซ้อนก็ดูแลง่ายไม่จุกจิก ห้องเครื่องสวยๆ เล่มเอกสารครบ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถราคาเบาๆ มีให้เลือกซื้อทุกวัน คันนี้อยู่พระรามสองบางมดนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ห้องเครื่องก็สวยๆครับ เครื่องคาบูครับ คันนี้เป็นเครื่องคาบู ระบบไม่ซับซ้อนก็ดูแลง่ายครับ ไม่จุกจิก สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ